นี่คือประกาศจาก PLAYKIE STUDIO อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา
ทางเราจะได้นำมาปรับปรุงใส่ผงชูรสกินกันให้ผมร่วงไปเลย
สวัสดีครับ พบกับ รายการ เล่น กี่กับผม สวัสดีครับไม่ได้เจอกันตั้งนานนะฮะวันนี้นี่เลย ของใหม่สดสดร้อนๆนะครับไม่อยากจะพูดเลยว่าโดนจนได้ไม่น่าดูซีรีส์มึงเลย Kamen Rider Black Sun <laughs> มา เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับถ้าผู้คนพร้อมกันแล้วก็ ไปกันเลย เอส เอช Figuarts Kamen Rider Black Sun มาโหต้องบอกก่อนว่าสุดๆจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะฮะเราก็ได้มาจากล็อตตัวแทนนะฮะกระดาษสายังอยู่ครบเดี๋ยวเรามาแกะเจ้า Black Sun กันดีกว่าแกะเลย แท้แมโอ้โหมาแล้วครับสำหรับเจ้า Black Sun โอ้โหหน้ากล่องสวยงามมากอ่ะก็ถ้าใครเห็นตอนต้นตอนเปิดรายการบอกได้เลยว่ากล่องสวยจริงๆนะอ่ะผมไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่ากล่องเนี่ยเห็นกันมาแล้วนะครับเรามาดูนี่ดีกว่านี่ที่เป็น window ตรงนี้เนี่ย เป็นรูปสุริยคราส แล้วก็มีหน้าของเจ้า Black Sun เนี่ยโผล่มา เออ ดีมากเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าครับ อืม มาว่าแล้วก็ intro นี่โหย ไปทีละจุดกันก่อนไหมดูจาก ของแล้วคือ ให้มาเยอะ ให้มาเยอะมากต้องบอกก่อนว่า detail แม่งดีมาก นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูทีละจุดกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาให้มือมาทั้งหมดเนี่ยรวมมือที่ติดมากับตัวเนี่ย ห้าคู่ด้วยกันนะครับแล้วก็มีเกาะหน้าอกเนี่ยเกาะหน้าอกนะฮะ เออให้มาด้วยนะครับเพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนกับตรงตัวตรงนี้นะแล้วก็ดาบที่เป็นขาตั๊กแตนนะครับ เออแล้วก็ให้ด้ามจับมาสองแบบนะ เออ แล้วก็นี่ขาตั๊กแตนนี่นี่คือคู่มือครับแหมนี่เปิดมาปั๊บ เอส เอส เอฟ Black Sun เออมีมือให้ทั้งหมดห้าคู่ แล้วก็นี่ครับ part ที่เราจะต้องเปลี่ยนเล่นกันในวันนี้ มีอะไรกันบ้าง ข้อควรระวังเอ่ยอะไรเอ่ย อ่านะ เดี๋ยวไปบอกในรีวิวแล้วกัน โอเคปะเราไปเล่นตัวนี้กันดีกว่า ไป มาครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง เออ ต้องบอกว่าแม่งคือสวยทั้งตัว ดูดิ เอาจริง สวยทั้งตัว detail คือดีอ่ะ detail คือจัดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยถลอกนะฮะ ตรงเกราะเนี่ย ที่เขาให้มาเนี่ย โอ้โห เนื้องานคือดี ชิ้นที่เขาว่างๆมาตรงเนี้ย คือเขาให้เอาขาตั๊กแตนอ่ะที่อยู่ในกล่องอันเนี้ย นะครับ มามาแปะนะ ก็ ใส่ปึ๊บเข้าไปเลย ก็ระวังนิ้วหน่อยแล้วกัน เพราะตรงนี้มันแหลมนะปึ๊บ ก็ได้ละ อ่า เป็นขาตั๊กแตนเกี่ยวขึ้นมาปึ๊บ แล้วนี่อีกอันนึง ปึ๊บแปะเข้าไปปั๊บแค่นี้แหละ เออ สวยขึ้นมาทันที เออ เดี๋ยวเรามาดู detail ตั้งแต่หัวไปจรดปลายเท้ากันดีกว่า ว่าเป็นยังไงจุดขยับมันเป็นยังไง ข้อควรระวังมันต้องระวังตรงไหน เออ นะครับ จากที่ผมจับจับมานะ หัวเนี่ย เป็นชิ้นส่วนที่ต้องระวังที่สุดคือตรงเขา ตรงเขามันเนี่ยต้องระวังนะครับ ไม่งั้นเนี่ยหักได้ เพราะว่ามันมันมีความแบบแข็งแข็งอยู่นะ เป็นความเป็นพลาสติกที่แข็งแข็งถามว่าหนาไหม มันหนานะ เผลอๆหนากว่า สองจุดศูนย์ พวก วี หนึ่ง วี สอง อีกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ไม่ได้แกะเทียบนะ เออ แต่ว่ามันหนาอยู่ก็จริง แต่ก็มีหักกันมาบ้างแล้วนะครับ โห ส่วน detail หัวแม่งแบบสวยมากอะ detail หัวสวยจริงๆ จุดขยับเนี่ยหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่ามันจะติดตรงนี้ เนี่ยเขาเรียกว่า ปกคอ ปกคอของเกาะเนี่ยมันบิดปุ๊บมันติดเลย เฮ้ยทำให้นึกถึง อาร์ เอ็กซ์ อยู่เหมือนกันนะ คอดูดิ ไม่ได้ทำให้นึกถึงแบ็ค <laughs> เออทำให้นึกถึง อาร์ เอ็กซ์ อยู่ แล้วก็ ก้ม เงยได้ เงย เงยได้ ได้ประมาณนี้ พอติด ติดหลังคอนี่แหละ เออ เอาจริงตรงนี้ไม่ใช่ตำหนินะ เดี๋ยวคนเปิดมาตกใจ เอ้ยตำหนิเปล่าวะพี่ พี่คิดไปเองหรือเปล่า มันไม่ใช่ตำหนิ มันเป็นอย่างนี้จากโรงงานมาอยู่แล้ว อ่ะ แล้วก็นี่ฮะ เรามาดูลูกเล่นแขนดีกว่า หัวไปแล้ว แขนต้องตามมา แขนนะครับ นี่ ดึงได้มานิดนึง ดึงเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยออกมาได้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะแบบปึ๊บมาเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย จอยตรงนี้เนี่ยก็สามารถยกขึ้น ก่อนยกขึ้นเนี่ยก็ต้องเอาเกาะไหล่เนี่ย เกาะไหล่เนี่ยไม่ได้ติดกับเกาะตรงนี้นะ เออ บอกก่อน ก่อนยกขึ้นเอาเกาะไหล่เนี่ยปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ยกขึ้นก่อน แต่ก็ติดอยู่เดียว ติด <laughs> นิดนึง เฮ้ย ถ้าเอาตรงนี้ออกคงจะ คงจะโอเคมั้งไหนลอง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  นี่แล้วเราก็จะเห็นตีล็อตอยู่ตรงนี้นี่เห็นนะเออเขาตีล็อตตรงนี้นะจ๊ะสี่จุดนะจ๊ะแล้วเราก็เอาเกาะธรรมดาเนี่ยมาใส่ และดูซิจุดขยับมันจะเพิ่มขึ้นไหมเฮ้ยได้อยู่ยกขึ้นได้เยอะขึ้นเออเฮ้ยเกาะไหล่เป็นยางนะไม่แข็งนะเกาะไหล่ตรงนี้นะไม่แข็งนะเนี่ยเห็นปะไม่แข็งไม่แข็งเฮ้ยโอเคเฮ้ยดีดีดีต่อเลยนะครับหมุนตรงนี้ได้ เออเรายังอยู่ลูกเล่นแขนอยู่เลยเราจะไปตรงไหน หมุนได้นะครับแล้วก็นี่ตรงแขนตรงนี้นะครับตรงศอกนะสอง step นะครับเหมือนเดิม step ล่างยกขึ้น step บนยกลงนี่เป็นไงฟันศอกได้นี่แล้วก็ตรงมือนะครับนี่ detail มืออ่ะพอมันเป็นเล็บอ่ะแม่งโคตรสวยเลยนะตรงเล็บมันแบบทำมาดีมากอ่ะดูดิ เล็บคือทำมาดีจริงๆลง detail ได้แบบว่าสวยมากนะครับอ่าก็เป็น ball joint เสียบเข้าไปอย่างนี้สบายๆนะไอ้นี่ก็ไอ้นี่เป็นยางเฮ้ยต้องแหลมๆเป็นยางหมดเลยอะที่ระวังก็จะมีระวังแค่อันเนี้ยแล้วก็เขาแค่นั้นเองเออที่ระวังที่มันจะจะหักได้ง่ายๆนะแค่นี้เออต่อมานะครับลูกเล่นตรงหน้าอกนะครับกลมประมาณนี้นะครับก้มก้มได้ประมาณนี้เงยได้ประมาณนี้นะครับส่วนบิดเอวเอวตรงนี้แม่งหมุนได้อยู่แล้วหมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยแต่เราก็จะไม่หมุนขืนๆมันนะ อ่าแล้วก็ก้ม เงยเออด้านบนด้านบนบิดได้นะครับเอียงซ้ายอย่างนี้ได้ เอียงขวาอย่างนี้ได้เออส่วน detail เข็มขัดอืมเห็นไหมเราค่อยๆลงมามาถึงเข็มขัดผมว่าสีก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับแต่ว่าผมติดแค่ว่าตรงเนี้ยเฮ้ยตรงนี้มันเป็นสีเงินอ่ะมันจะมีเหลื่อมแดงแต่ลงสีมาได้แบบผมว่าได้ครบถ้วนนะได้ครบถ้วนอยู่แต่คือไอ้สีเงินเนี่ยให้มันเป็นเงินจริงๆได้ไหม <laughs> เงินเหมือนสีเขาก็ได้เออส่วนตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นยางครับนี่ ลงมาที่ขาละเป็นยางเป็นยางแล้วก็ อ่ะยกขึ้นได้ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น เอส เอส เอฟ เวอร์ใหม่แล้วนะตรงนี้นะตรงเบ้าตรงนี้เนี่ย ก็ตอนนี้ เอส เอส เอฟ ก็น่าน่าจะมาใช้ช่วงขาเนี่ยแบบนี้แล้วเพราะว่าตัวชิ้นงานเนี่ยจะได้เนียนขึ้นนะครับเตะขึ้น ประมาณนี้อ่ะแล้วนี่อันนี้อันนี้ก็นิ่มๆอีกใช้ได้นะแต่แต่ข้อเสียมีข้อเสียมีคือถ้าเก็บไว้ในที่ที่แบบมีความร้อนหรือว่าอะไรเงี้ยไอ้พวกที่เป็นยางมันอาจจะเสื่อมได้ไงอันนี้มาขานะครับไปกันไวๆเลยพับได้อย่างงี้อ่าสวยโห detail โอ้โหเท้า detail แม่งลงแบบแม่งลึกลึกจริงอะแล้วก็ข้อเท้าหมุนได้หมุนข้อบนได้ข้อนี่หมุนอย่างนี้ได้ซ้าย ตัดขวา ขวาก็จะติดๆหน่อยเออเข้าอย่างนี้ได้ปั๊บปลายเท้าไม่ต้องพูดถึงครับ เอส เอส เอฟ มีให้อยู่แล้วเออประมาณนี้จุดขยับประมาณนี้นะครับสิ่งที่ก็ระวังก็จะมีเขาแหละกับชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ยิ่งไอ้จอยตรงเนี้ยยิ่งต้องระวังเลยนะใครถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ยเนี่ยตรงจอยตรงเนี้ยระวังมันหักนะหักมาเนี่ยถึงกับว่าต้องหาซื้อตัวใหม่นะบางคนนะ <laughs> โอเค ก็มีประมาณนี้นะ detail ดีมาก แต่ถ้าแบบถอดไอ้ตรงขาตั๊กแตนเนี่ย อันนี้ก็ลืมพูดไป ไอ้เกาะตรงเนี้ยมันจะติดมาเลยนะ ไม่ได้เป็นแบบขาตั๊กแตนแบบถอดอีกชิ้นหนึ่งนะ ไม่ได้แยกเป็นขาตั๊กแตนแบบทั้งแท่งนะ ติดกับเกาะหน้าอกมาเลย และที่สำคัญนะครับ พอถอดออกแล้วเนี่ยจุดขยับก็จะไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะดึงเยอะได้มากขึ้น มันจะไม่ไปติดตรงขาตั๊กแตนแล้ว ก็เลือกเล่นกันไปนะครับ เมื่อตะกี้ลืมพูดถึงอาวุธไปนี่นี่นี่ อันนี้เนี่ยคือถ้าแบบเป็นทรงเงี้ยมันสวยนะ แต่ว่าพอเอามาเล่นกับมือจริงๆอ่ะเนี่ยมันต้องใช้อันนี้ด้ามจับอย่างนี้ <laughs> คือเราจะใช้อันนี้ก็ได้ แต่ว่ามือมันก็จะแบบแปลกๆหน่อยนี่ได้แหละ ได้แหละ ได้แหละโอ้ย ได้นะ อืม แต่ว่ามันจะจับแบบ แบบอย่างเงี้ย มันมันจะทิ่มเข้าไปที่มืออ่ะ คราวเนี้ยเขาเลยให้แบบ แบบโล่งๆ นี่โล่งๆอย่างเงี้ยเห็นไหมหายไปติ่งหนึ่ง เออ เอามาเปลี่ยน เปลี่ยนยังไง นี่ ปึ๊บ เปลี่ยนเสร็จปึ๊บใช่ไหม ใส่ที่มือเลย ง่ายๆ เห็นไหม จับแน่นหนากว่า เออ แล้วก็ติดเข้าไปที่มือของแบ็กซัน โป๊ะ เสร็จปั๊บนี่เรียบร้อยงอ เออ เท่ เท่ ดื้อดื้อดื้อ โมเมนตัมตัวยืนดีเลย เออ ไม่ว่าจะท่าไหนท่าไหน ผมว่าทรงมันแบบมันยืนได้อะมันยืนอยู่อะเอาอยู่จริงๆตัวนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาสรุปเจ้าตัวนี้กันดีกว่าว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยมีเสน่ห์แค่ไหน นี่สำหรับ Kamen Rider Black Sun นะครับ จากซีรีส์ Black Sun โอ้โห ผมต้องบอกก่อนว่ามันสวยสวยจริงๆอ่ะ นี่ขนาดแบบคือเอาจริง part ในซีรีส์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยในช่วงท้ายเนี่ยแค่นี้แม่งก็สวยแล้วอ่ะ เอาจริง แล้วถ้าได้ part นั้นมานะไอ้ที่มันคือเราต้องซื้อมอไซค์อ่ะโหแม่งจะสุดแค่ไหน ผมบอกเลยว่าซีรีส์นี้นะ สัญญากับทุกคนเลย จัดเต็ม ผมจัดเต็มกับมันแน่นอน <laughs> เออ ไม่คิดว่าแกะแล้วมันจะมาแบบสวยจริงจังอย่างเงี้ย ใครยังไม่มีควรมี เออ มาพูดข้อดีมาเยอะแล้ว เรามาพูดข้อเสียของเจ้าตัวนี้กันดีกว่า ข้อเสียเลยนะครับ คือส่วนที่เขากันมาให้คุณอ่ะ กันแหลมๆเอ่อช่วงหนาม ช่วงอะไรเอ่ย ที่แบบว่าบางบางจุดที่ผมบอกไปตอนรีวิวเนี่ยว่าเออไม่ต้องระวังมันเป็นยางเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องระวังนะ อนาคตเนี่ยถ้าคือบ้านเราเป็นเมืองร้อนเนาะ เออไอ้พวกพลาสติกที่เป็นยางเนี่ย ถ้าเราเก็บไว้นานๆ หรือว่าอยู่ในตู้ที่แบบโดนแสงไฟเลียนานๆเนี่ยผมมีผมมองว่ามีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์กร่อนได้นะ <laughs> แต่มันก็ยังดีอะที่ว่าเราได้เล่นแล้วมัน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 ไม่หักอะเออ ย้อนกลับไปคำพูดที่ว่ากร่อนก่อน คือคำว่ากร่อนก็คือแบบในความรู้สึกผมก็แบบพวกเหนียวพวกอะไรพวกนี้เนี่ยแหละ เออ ก็ต้องระวังหน่อยเก็บรักษาก็รักษาให้ดีๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าคะแนนเต็มสิบโอ้โห จริงๆอยากให้สิบนะ มันก็จะมีข้อเสียเนี่ย ไอ้สีเนี่ย สีตรงเข็มขัดเนี่ยที่ผมบอกไปตอนรีวิวเนี่ยมันไม่ work เท่าไหร่ นะฮะ จริงๆมันเพิ่ม detail มาอีกนิดๆหน่อยๆก็ได้อะหาเรื่องให้คนโมเล่นเพิ่ม ส่วน detail ตัวอะไรคือผมผมโอเคกับมันมากนะครับสำหรับ เอส เอส เอฟ ตัวนี้นะจ๊ะ อ่ะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูรีวิวของเรานะครับ จากทาง PLAYKIE STUDIO ขอบคุณจริงๆนะฮะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ช่อง PLAYKIE STUDIO ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างนะครับว่าอยากจะให้พี่กีทำอะไร ก็ดีนะ เม้นมาเผื่อ เอามาทำคอนเทนต์ <laughs> เออ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย เฮ้ย